กดชอบ FJK
ผมอยากเป็นศิลปิน
ผมอยากได้รับโอกาสแค่แบบว่าเพียงครั้งเดียวอะ
สวัสดีครับ ชื่อฟุกครับ
สวัสดีครับ ชื่อล่าครับ AKA redlid ครับผม
พวกเรามาในนามของ TEENAGE ครับ
Teen S yeah
เหตุผลที่อยากเข้าค่ายหรือบริษัทก็คือ ผมอยากเป็นศิลปิน
ใช่ครับ
<laughs> เหตุผลที่อยากเป็นศิลปินก็เริ่มจากถ้าส่วนตัวผมมีความฝันว่าอยากเป็นศิลปินแต่เด็กอยู่แล้ว แล้วก็การที่ได้อยู่ในค่ายเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเหมือนโอกาส มันเหมือนเป็นการศึกษา
เป็นโรงเรียน
เป็นโรงเรียนเอาไว้ให้เราฝึกฝน แล้วก็
ครับ
มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราทำเฉยๆอย่างเงี้ยคนก็รู้จัก กันแค่กับคนรู้จัก
แค่สิ่งที่มันมองเห็น scope การมองเห็นมันน้อยกว่า
ต้องเหมือนเอาเพลงลง IG อะไรเงี้ยก็คนรู้จักแค่ในเพื่อนเรา
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราได้มีค่ายเราเหมือนได้มีกระบอกเสียงในการช่วยแชร์ให้กับคนอื่น
ถูกต้อง
คนอื่นก็จะได้รู้จักเรามากขึ้น
อือฮึแล้วก็ถ้าเกิดอย่างความคิดตัวผมนะ
อะไรอย่างนี้
mindset ผมคือ ผมอยากได้รับโอกาสแค่แบบว่าเพียงครั้งเดียวอะให้ผมสองคนได้มีพื้นที่ที่จะ ได้ไปแสดงความสามารถหรือว่าแสดงในสิ่งที่ผมเป็นตัวตนที่ผมสองคนเป็น
แสดงความสามารถ
เพราะว่า ผมก็ทำตรงเนี้ยเป็นความฝันมาระยะหนึ่งแล้ว เลยอยาก จะสำเร็จ อยากจะแบบว่า success ในสิ่งที่ทำแต่ประเด็นหลักๆ
ใช่
คือผมอยากให้คนหลายๆคนอะ มองเห็นสิ่งที่ผมมีของผมสองคน ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า scope ถ้าเข้าไปในค่ายเนี่ยได้ครับ scope การที่คนจะมองเห็นเรามันเพิ่มขึ้นใช่ครับ
มันมากขึ้น
ก็อยากจะ ได้รับโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถ แล้วก็อยากทำงานร่วมกับ พี่ๆในค่ายกันด้วยครับ เพราะว่าติดตามกันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยววันนี้ มีเพลงที่พวกผมเพิ่งเขียนกันมาเพลงหนึ่งเดี๋ยวจะมาเล่น
เป็นอะคูสติกให้ฟัง
เป็น อะคูสติกให้ฟังนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะส่งไปอีก2 track เป็น demo นะครับ2เพลงที่ผมแต่งไว้เหมือนกัน เดี๋ยวจะส่งไปให้พี่ๆฟังด้วยครับ
ไว้เจอกันครับ
ฟังกันเลยครับ Let's go
ดึกมากแล้วฉันก็ยังไม่นอนเพราะคิดถึง
เพราะคิดถึง
เพียงแต่เธอใจมันหวั่นไหว จะให้ฉันนอนได้ไง เธอไม่มี
Yeah
เธออยู่ตรงนี้
ค่ำคืนดึกดื่นบรรยากาศช่างเหงาใจเขาว่าผมสุดหื่นอย่าไปเชื่อช่างเขาไปแต่หุ่นแต่เซ็กซี่เอวบางขยี้ใจถ้าได้เธอมานะ ผมจะเลิกขยี้ใบเธออย่าเพิ่งรีบไปช่วยอยู่กับผมก่อนตอนนี้ฝนตกหนักเดี๋ยวจะหนาวมาผมกอดถ้าเสื้อคุณเปียกฝนเข้ามานี่เดี๋ยวผมกอดถ้าเกิดคุณเสียใจเข้ามานี่เดี๋ยวผมปลอบแล้วให้คุณใส่เสื้อคลุมและนุ่งห่มไม่เธอน่ารักขนาดเนี้ยใครจะกล้าไปล่วงเกินคิดถึงเธอจะจัดจนเวลาได้ล่วงเลยแค่คืนนี้ฉันอยากจะเจอเธอได้ไหมแม่ชม
ดึกมากแล้
เอ้ยเย้
วฉันก็ยังไม่นอนเพราะคิดถึง
เพราะคิดถึง
เพียงแต่เธอนะ ใจมันหวั่นไหว จะให้ฉันนอนได้ไง เธอไม่มี เธออยู่ตรงนี้
อาจจะเป็นเพราะช่วงเวลาฉันคิดถึงมากันนานนานโอ้ baby ก็เธอหายไปไหนฉันคิดถึงเธอทุกวันเลย อาจเป็นเพราะดาวที่อยู่ตรงนั้นที่ทำให้ฉันนั้นคิดถึงเธอทุกครั้งโอ้ baby ทักไปไม่เคยจะตอบเลยไม่ได้ต้องการอะไรฉันต้องการแค่กอดเธออยากเจอ
ทักไปไม่เคยจะตอบเลย
เธอเท่านั้นพอที่มีแค่เธอกับฉันพอแค่อยากจะรู้ว่ามีแค่ใจนี่มันจะพอไหมก็คืนนี้ฉันเหงาแค่อยากมีคุณมากอดไว้ฉันไม่ใช่
เพียงแค่นั้นพอ
lazy ฉันไม่มีหรอก warm เลยแต่ถ้าพูดถึงลีลาก็นิดนึงแค่พอใช้ที่ห้องไม่มีโควิดผมไม่เข้าผับเข้าบาร์ผมพกแต่ดูเหล็ก
Yeah
ไม่เชื่อคุณลองเข้ามานิสัยผมอาจจะดูเด็กคุณว่ามันไม่เข้าตาแต่ผมไม่เล็กนะครับน้องเมียพันเอกเขาว่ามา yeah
oh baby ดึกมากแล้ วฉันก็ยังไม่นอนเพราะคิดถึง
เพราะคิดถึง
เพียงแต่เธอใจมันหวั่นไหว จะให้ฉันนอนได้ไง เธอไม่มี
Yeah
เธออยู่ตรงนี
อ่าฮะ
้ Oh baby
Yeah tonight oh
เธอไม่มี ก็เธอไม่มีเธอไม่มีเธอไม่มี
คุณคือนักร้องเสียงเพี้ยนครับแฮ่
ปะโถ ใจมันหวั่นไหว จะให้ฉันนอนได้ไง เธอไม่มี
Yeah.
เธออยู่ตรง